โอ้มากันเยอะนะวันนี้จากชัยยาด้วยนะท่านผู้นำชัยยาชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร เอ้ย สารวัตรเอ้ยชัยยามาโอ้มาจากชัยยามาจากนครไม่มาก็อยู่กันอยู่แล้วตรงนี้มาจากจังหวัดตรังด้วยนาวง นะครับ มากันหลายสถานที่เหลือเกินวันนี้กับทุกสถานที่เราพี่น้องกันนะครับ โอเคนะ ไหนลอง check sound มาดูสิครับ check sound มาดูสิ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป5 นาทีนะครับ นะเราถือฤกษ์เบิกยามมาตั้งแต่6 โมงนะครับตอนนี้เราก็รอข้างบนสวยงามเลยนะครับสวยงามแล้ว นะ เดี๋ยวหน้าเวทีของเราวันหลังเนี่ยเราจะมีไฟสักดวงหนึ่งเขาเรียกว่าส่องเข้าไปข้างใน อันนี้มันส่องจากในออกนอกทำให้หน้าดำด้วย เดี๋ยววันหลังเราจะมีไฟข้างหน้าเนี่ยอัดเข้าไปในสักดวงหนึ่งเป็นแสงจันทร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย สวยงามมาก ชื่อ เอกธีรฤทธิ์ คนกินแนนก็มีด้วย <laughs> แต่เรารับเชิญเยอะนะวันนี้ นะ เดี๋ยวก็ต้อง รอพิธีการในกันตรงนี้กันก่อนนะครับเราจะจับรางวัลกันตอนไหนอย่างไรเดี๋ยวต้องรอให้ท่านประธานพร้อมกับท่านรองของเรานะครับขึ้นบนเวทีได้กล่าวเปิดนะ ได้ยังครับของข้างบนครับเสร็จหรือยังครับ โอเคครับส่งเพลงมาดูครับทางนี้นิกอยู่ครับ ใส่เพลงลิสต์ไปเลยครับคุณเฉลิมศักดิ์ครับ ซาวนะครับขอซาว จากเครื่องคอมจากคนส่งมาได้เลยครับลองมิกดู
ทดสอบ ส่งมาแล้วครับส่งมาแล้วส่งมาแล้วดูที่สายสัญญาณได้เลย
ครับส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วครับส่งมาแล้ว ดูที่สายสัญญาณนะครับ
ขอบคุณนะครับ แพทย์อนุญาตให้พี่น้องทุกคนถ่ายรูปได้ ก็เผื่อที่เราจะได้ไปขยายปุ๋ยด้วยกันนะครับ นะเราถือว่าเราเป็นคนของบริษัท ปุ๋ยนะครับพี่น้องผมอนุญาตนะไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อจะเอาไปบอกโอ้ยินดีด้วยวันนี้ ผมก็ได้ถ่ายรูปกับท่านท่านก็
ทดสอบ
เราถือว่าเรามาทำงานร่วมกันนะครับที่ตรงไหนคือว่าเราต้องการอยากได้เวที อยากได้การอบรมสัมมนาหรือว่าไปทีอัพอะไรกันก็ นะไปตาม step ตรงนั้นนะครับ ได้หมดเลยนะครับแต่วันนี้เป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ที่มีความพร้อมมากปุ๋ยพีดีอินเตอร์ นะครับ ประหยัดไปเยอะนะ เวลาประชุมได้ โฮม meeting อะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับต้องใช้หลายๆอย่าง ลงตกลงสวนอย่างนี้เราจะมารวมคนในอำเภออย่างไรในวันนี้ก็คิดอยู่ว่า ถ้าไป อำเภอละที่ อำเภอละที่อยากรวมแล้วก็มี mobile มา หลายๆ mobile อย่างเงี้ยแล้วมาจัดรวมกันได้สมมติมาจัดของทีมเดียวกันร้อนๆกันอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย รู้จักกันทั่วเดี๋ยวต้องอันนี้ก็เป็นโครงการของท่านประธานอยู่แกก็